ครับทดสอบใช้ถ่านนะครับ ตัวนี้นะครับผม เราต้องทดสอบก่อนนะฮะ ตอนนี้ ไฟเริ่มลุกนะครับ เปลวเริ่มมีแล้วนะครับ นะฮะช่วงช่วงเริ่มต้นนะครับการใช้ถ่านก็ปกตินะฮะ ก็จะมีควันบ้างจากสะเก็ดไม้นะครับก่อนที่ถ่านจะลุกนะครับ ก่อนที่ถ่านจะติดไฟนะฮะ ก็ใช้งานตามความเป็นจริงนะครับ ดู ชั้นวางเตานะครับมีความหนาอย่างมากนะครับใช้งานได้ทนนานคุ้มค่านะครับ ดู การลุกของไฟด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ที่มีควันขาวเนื่องจาก ใส่สะเก็ดไม้ไว้รอบๆนะครับเพื่อให้ไฟลุกนะครับ เมื่อ <coughs> สะเก็ดไม้ถูกเผาถูกไหม้ไปแล้วนะครับก็ ก็จะเหลือ แต่ถ่านที่ลุกเป็นไฟนะครับ นะครับตอนนี้เปลวเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มมีเปลวเกิดขึ้นครับ เรา ทำการทดลองนะครับฝ่าสายฝนนะฮะ หน้านี้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับที่นี่น้ำท่วมเจิงนองฮะช่วงนี้ชาวบ้านก็หาปูหาปลากัน ก็ ทางเราเองก็ต้องมาทดสอบทดลองนะครับ เตาที่เราออกแบบ ผลิตขึ้นนะครับทุกท่านได้ดูกันครับ อันนี้ไฟเริ่มลุกแล้วนะครับ ถ่านเริ่มติดไฟนะฮะ ควันที่เห็นก็เป็นสะเก็ด สะเก็ดฟืนที่ผมเอาไป วางไว้นะครับซึ่งมุมด้านนี้ยังไม่ติดไฟนะครับคือวางไว้ด้านบน ที่หลังนะฮะ ก็กำลังเผาไหม้ทีหลังก็มีควันเกิดขึ้นครับแต่ด้านด้านมุมด้านซ้ายนี่ <coughs> อันนี้ไฟติดก่อนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ การ ผลิตเตาชุดใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็นรุ่นที่ให้พลังงาน เพิ่มขึ้นนะครับ มากกว่าการใช้ในครัวเรือนปกตินะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราทำอาหาร ซึ่งจะต้องเลี้ยงแขก เลี้ยงอะไรที่ มากมายขึ้นมานะครับ จำเป็นต้องทำอาหารต่อเนื่องนะครับ หุงต้มอะไรต่างๆนะครับ ก็ จำเป็นที่จะต้องใช้เตาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถตั้งหม้อเบอร์ขนาดใหญ่ๆนะครับ ก็เลยออกแบบตัวนี้ให้มารองรับ การใช้งานในด้านนั้นนะครับ เราต้องการเลี้ยงอาหาร นะครับ อย่างเช่นทำอาหารเลี้ยงพระอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ควันขาวก็หายไปแล้วนะครับ มุมมุมด้านขวาซึ่ง สะเก็ดฟืนก็ถูกเผาไหม้ไปแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้เริ่มมีเปลวไฟพุ่งออกมาข้างๆเห็นไหมครับ ท่านเห็นไหมฮะ เริ่มมีนะครับ รูที่เราเจาะไว้ด้านข้างนะครับ ตอนนี้เริ่มมีพุ่งนะครับ เราจะดูประสิทธิภาพการเผาไหม้นะครับ จากเปลว ตอนนี้เรายังไม่ตั้งกระทะนะครับ แต่เราต้องการดูเปลวก่อนครับ ช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ฮะ ก็ เอาไว้เติมเชื้อเพลิงได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่านหรือฟืนก็ได้นะครับ ไม่ต้องยกหม้อลงนะครับ สามารถเติมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้อยู่นี่ในขั้นการทดสอบทดลองก่อนนะครับ เรายัง ไม่ทำสีเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวจะต้องติดตั้ง ตัวกั้นนะครับ ตัวกั้น ป้องกันคนหรือสัตว์ไปโดนเตานะครับ เนื่องจากว่าเตาตัวนี้มีความ ร้อนนะครับ มีการใช้พลังงานที่ ที่มากขึ้นนะครับ ใช้เชื้อเพลิงมากขึ้น ความร้อนก็จะมากขึ้นตัวนี้นะฮะ ก็ แล้วก็ทำงานใช้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะฉะนั้นต้องมีแนวกั้นนะครับ แล้วเราจะเชื่อมเหล็กออกมาเป็นแนวกั้น ป้องกัน การ โดนถังนาบนะครับ ป้องกันให้กับทุกท่านที่นำไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเอาหม้อตั้งนะครับ ว่าจะให้ความร้อนได้รวดเร็วไหมครับ ครับ อันนี้ก็เริ่มตั้ง กระทะนะครับ ซึ่งมีน้ำบรรจุอยู่ประมาณ ประมาณ สองสาม ลิตรนะครับ ประมาณสามลิตรนะฮะ นะครับ พอมองอย่างนี้ก็เริ่มเห็นพลังงานที่พ่นออกมาจากรูนะครับ นะครับ พอ มีก้นกระทะเป็นแนวต้านนะครับ ต้านเปลวไฟก็ จับเวลาดูนะครับว่าน้ำจะเดือดหรือไม่ครับ เมื่อกี้เราวางไปที่ เจ็ดนาทีพอดีนะครับ ก็มีเปลวแก๊สพ่นออกมา ในรูให้เห็นบ้างนะครับ แต่ไม่มากนักนะครับ ไม่มากนักครับ มาดูกันว่าน้ำจะเดือดหรือไม่นะครับ ครับเราตั้งหม้อไปที่เจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ ผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น เจ็ดสิบนาทีนะครับ ผ่านมาแล้ว สามนาทีครับ ตอนนี้ครับ ผ่านมาสามนาทีนะครับ ดูว่าน้ำจะเดือดหรือไม่ครับ ทดสอบทดลองให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมๆกันครับ ครับสถานที่ผลิตเราก็ ต้องกั้นฝนนะครับ นี่นะครับ